สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับหนิง แอดมินรายการ Happy มีเรื่องเล่าจาก Channel Mr. Happy ค่ะ รายการของเรานะคะก็จะนำเรื่องเล่าต่างๆมาเล่าสู่กันฟังในรายการนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ฟังกันอย่างเพลิดเพลิน แล้วก็ได้สาระกันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ Happy มีนิทานเซนมาเล่าให้ฟังกันค่ะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับความสำเร็จนะคะช่วงต้นปีแบบนี้นะคะ หลายคนก็คงจะมี plan มีโครงการ มีเป้าหมายที่จะทำอะไรในตอนนี้ และคาดหวังในความสำเร็จเนี่ย จะพลาดคลิปนี้ไปไม่ได้เลยนะคะ ค่ะ หนิงขออนุญาตแนะนำให้รู้จักนิทานเซนกันก่อนเลยนะคะ นิทานเซนนะคะ ก็เป็นนิทานที่บอกเล่าสืบทอดกันมาตั้งแต่ดั้งเดิม แล้วก็เป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นนิทานที่แฝงไว้ด้วยปรัชญาที่ลุ่มลึก โดยอาศัยนะคะ เรื่องราวการดำเนินเรื่องที่เรียบง่ายค่ะ ทำให้ผู้ที่ได้อ่านหรือได้ฟังนิทานนะคะ ได้ตระหนักรู้ ฉุกใจคิด เตือนสติ ให้ได้หวนกลับมาดูตัวเอง และรู้สึกตัว ตื่นรู้ในปัจจุบันขณะได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะก่อนจะไปฟังนิทานเรื่องนี้กันนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม Channel Mr. Happy กันด้วยนะคะ กดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกด See First จะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอของรายการ Happy มีเรื่องเล่ากันค่ะ หากจะพูดถึงคำว่าความสำเร็จ ผลสำเร็จ ความจำเริญ ชัยชนะ ความมีชัย ผลสำฤทธิ์ คำเหล่านี้นะคะสำหรับเราแล้วเนี่ยมันมีความหมายอะไรต่อเรากันแน่นะคะ ลองคิดดูสิคะว่าคนทุกคนนะคะต่างก็ต้องการความสำเร็จจริงไหมคะ ทุกคนนะคะก็อยากที่จะเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จ หรือรู้สึกได้ถึงการบรรลุผลสำเร็จ หรือเป้าหมายอะไรบางอย่าง อย่างเช่นนะคะ เราเนี่ยต่างคนต่างก็วิ่งไล่ไขว่คว้าหาเงินทอง ตำแหน่งชื่อเสียงการมียศมีอำนาจ การเป็นที่ยอมรับ การศึกษาสูงๆ รวมไปถึงด้านสัมพันธภาพที่ดี ทั้งระหว่างบุคคลในครอบครัว หรือบุคคลในโรงเรียน หรือบุคคลในที่ทำงานก็ดีนะคะ แล้วก็ยังมีอื่นๆอีกมากมายสารพัดเลยนะคะ ซึ่งเราต่างก็อยากได้รับความสำเร็จในสิ่งเหล่านี้กัน จริงไหมคะแต่เราก็ไม่เคยหยุดและถามตัวเองเลยสักครั้งนะคะว่าความสำเร็จสำหรับตัวเราแล้วนั้นน่ะจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มีไม่กี่คนเท่านั้นนะคะที่จะคิดใคร่ครวญนะคะถึงความหมายที่แท้จริงของการประสบความสำเร็จในชีวิตของเขา แต่ทราบไหมคะ เรื่องจริงๆเนี่ยมันก็มีอยู่ว่าถ้าเราเนี่ยไม่เคยออกแบบแผนการให้ชีวิตของตัวเราเองแล้วเนี่ย เราก็จะมีโอกาสอย่างสูงที่จะตกอยู่ในแผนการของความสำเร็จของคนอื่นได้นะคะ ซึ่งหากเราไม่ได้ใคร่ครวญกับแผนการชีวิตของตัวเองให้ดีแล้ว แล้วก็เรานั้นนะคะอาจจะต้องไปจบลงด้วยการปีนบันไดผิดที่ค่ะ ดังคำกล่าวที่เราก็มักจะได้ยินกันอยู่บ่อยๆนะคะว่าขยันผิดที่10ปีก็ไม่รวย เคยได้ยินประโยคนี้กันไหมคะ ก็ประมาณนั้นเลยนะคะ รวมไปถึงนะคะ เราเนี่ยอาจจะต้องเสียเวลาไปกับการวิ่งไล่ไขว่คว้าความสำเร็จเลียนแบบตามคนอื่นเขา ซึ่งสิ่งนั้นน่ะอาจจะไม่ใช่ตัวเราเลย จริงไหมคะ หรือบางทีอ่ะสิ่งนั้นน่ะก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการอย่างแท้จริงก็ได้ จริงไหม จะมารู้ตัวอีกทีก็ต่อเมื่อได้ปีนไปถึงยอดเขาแล้วอ่ะ หรือไม่ก็วิ่งไปจนถึงเส้นชัยแล้ว แล้วเพิ่งมาค้นพบว่า เฮ้ย ไม่นะ ไอ้ที่เราวิ่งมาเนี่ย ผิดทางเลยเนี่ย ประมาณนั้นเลยนะคะ แบบโอ้โห คนละทิศคนละทางเลย อ่ะ ก็มีเรื่องเล่าเรื่องจริงๆเลยนะคะ อันนี้ก็คืออยากจะเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือหนิงเนี่ยเคยไปนั่งดูการแข่งบาสเกตบอล ซึ่งเป็นกีฬาสีนะคะ ที่จัดกันเล็กๆ ภายในโรงเรียนชั้นมัธยมนะคะ ก็ขณะที่ดูทุกคนนะคะ กำลังเล่นบาสกันอยู่นั้นนะคะ ก็มีผู้เล่นคนหนึ่งอะค่ะ พอรับลูกได้ใช่ไหมคะ ก็หลับหูหลับตาเลี้ยงบอลนะคะ แบบเดาะบอลเลี้ยงฝ่าฝูงนักบาสคนอื่นไปนะคะ แล้วก็แบบปาดหลบคนนู้นคนนั้นคนนี้ฟิตฟึบฟึบฟึบนะคะ ก็แบบอย่างเท่เลยอ่ะ เพราะว่าแบบเขาแบบหลบได้หมดทุกคนเลยอ่ะ จนกระทั่งแบบไปถึงหน้าแป้นนะคะ แล้วก็แบบชุดลงห่วงทำแต้มไปเลยนะคะ แบบเท่มากเลยในลูกนั้นนะคะ แต่ในความเป็นจริงเลยนะคะ ก็คือเขาเนี่ยเลี้ยงบอลเนี่ยวิ่งไปผิดทิศอะค่ะ ก็คือวิ่งเลี้ยงบอลเนี่ยเข้าไปฝั่งของตัวเอง แล้วยังด้านไปชูตเข้าห่วงของฝั่งของตัวเองซะด้วยนะคะ กลายเป็นว่าเสียแต้มให้อีกฝ่ายไปเลย แล้วแบบงานนั้นนะคะ หลังจากเสียแต้มนั้นนะคะ ทีมของเขาทั้งทีมเนี่ยพยายามอย่างมากเลยที่จะทำแต้มกลับมานะคะ แล้วก็จะแซงอีกฝ่ายให้ได้เพื่อที่จะเอาชนะนะคะ ปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยก็ทำไม่ได้นะคะ ก็แพ้ไปเลยในเกมนั้นนะคะ ก็กลายเป็นผู้แพ้ไป ซึ่งพูดได้ประโยคเดียวเลยนะคะ ว่าแบบเฮ้ย ไม่น่าเลยเนาะ ไอ้ลูกนั้นเนี่ยไม่น่าวิ่งผิดทิศเลยนะคะ แบบโอ้โห แบบคือแบบเสียไปเลยทั้งเกมเลย อะไรประมาณนั้นนะคะ ค่ะ เพื่อนๆลองคิดดูสิคะว่าถ้าเป็นเหตุการณ์จริงๆของชีวิตเนี่ย แล้วแบบมันไม่ได้อยู่ในเกมแบบนั้นน่ะ บางสิ่งที่มันเกิดขึ้นอันเนี้ยก็อาจจะหมายถึงหายนะเลยก็ว่าได้จริงไหมคะ เพราะว่าแบบจะมีสักกี่คนกันนะคะที่แบบจะสามารถกู้คืนวิกฤตพลิกตัวเองกลับมาจากหายนะที่เกิดขึ้นเหล่านี้ได้ บางคนนะคะก็กำลังตกอยู่ในเส้นทางที่ไม่ก่อให้เกิดความสุขใดๆเลยในชีวิต ทุกๆวันที่ตื่นลืมตาขึ้นมานะคะก็จะเจอแต่ความเบื่อหน่ายไม่ว่าจะเป็นการทำงานก็ดีในการดำเนินชีวิตก็ดีหรือแม้กระทั่งมีความสัมพันธ์ที่เลวร้ายซึ่งคนกลุ่มนี้นะคะก็ยังคงจะใช้ชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆทั้งๆที่มันน่าเบื่อแต่ก็ไม่ได้คิดที่จะไปเปลี่ยนแปลงอะไรมันจนวันสุดท้ายของชีวิตของพวกเขาเลยล่ะ แล้วก็ไม่คิดจะทำอะไรเลยไม่ยอมที่จะผลักดันตัวเองไปสู่กระบวนการการเรียนรู้เพื่อไปสู่การประสบผลสำเร็จ แล้วคนที่ไม่ได้ทำอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์หรือเรื่องอื่นๆในชีวิตคนประเภทนี้นั้นนะคะมักล้มเลิกความฝันของตัวเองแล้วพร้อมยอมจำนนกับทุกสิ่งทุกอย่างง่ายๆ แล้วสัญญาณที่บ่งบอกว่าคนคนนี้เป็นคนประเภทที่ไม่ลงมือทำอะไรเลยนั้นน่ะ ก็ได้แก่ความเบื่อหน่ายความเฉยชาความใจเย็นแบบไร้จุดหมายซึ่งคนที่อยู่ในกลุ่มนี้นั้นนะคะจะพบว่าตัวเองเนี่ยใช้เวลาและพลังงานเนี่ยไปกับการหาเหตุผลมาแก้ต่างให้ตัวเองซึ่งพลังที่ใช้ไปนั้นน่ะก็ใช้ไปเยอะพอๆกันกับการที่เราจะลงมือทำเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วเผลอเพียงแป๊บเดียวเวลาก็ล่วงเลยและหมดไปโดยที่ไม่ได้ใช้ชีวิตตามศักยภาพสูงสุดของตัวเองเลยด้วยซ้ำโดยที่ไม่รู้ด้วยนะคะว่าตัวเองเนี่ยสามารถจะไปได้ถึงที่สุดถึงเพียงไหน แล้วบางคนนะคะก็ชอบที่จะหลบเลี่ยง เป็นคนที่ลงมือทำแบบถอยกลับ อาจเพื่อหลีกเลี่ยงเรื่องแย่ๆที่พวกเขาคิดเอาเองนะคะว่าจะเจอเมื่อลงมือทำก็คือแบบกลัวไปก่อนนั่นแหละค่ะแบบสายมโนอะไรประมาณนั้นนะคะซึ่งก็เป็นภาพตัวแทนของคนกลัวความสำเร็จ ซึ่งพวกเขาอาจเคยล้มเหลวหรือเคยมีประสบการณ์ที่แย่ๆมาก่อนเลยตัดสินใจว่าจะไม่ทำอะไรที่อาจทำให้เกิดสิ่งนั้นอีก แล้วบ่อยครั้งนะคะสิ่งที่พวกเขาเนี่ยหลบเลี่ยง มักเกิดจากความคิดที่ประเมินไปเองว่าเป็นความล้มเหลวหรือจะถูกปฏิเสธ ประมาณว่าแบบมโนขู่ตัวเองไปแล้วอะค่ะ การหลบเลี่ยงจึงกลายเป็นสาเหตุว่าทำไมคนส่วนใหญ่จึงไม่กล้าลองทำสิ่งใหม่ๆคนประเภทนี้นะคะก็จะใช้เวลามากมายไปกับการหาเหตุผลให้กับตัวเองว่าทำไมเขาจึงต้องหลบเลี่ยงซึ่งคนพวกนี้เนี่ยมักไม่มีเรื่องทะเลาะโต้เถียงกับใครเลยเพราะว่าพวกเขาเนี่ยหลอกตัวเองจนเชื่อสนิทใจแล้วนะคะว่าลงมือทำแค่ที่ทำอยู่ก็รอดตายละ พวกเขาใช้พลังงานในการหาเหตุผลอธิบายในการตัดสินใจในการหลบเลี่ยง ซึ่งก็มากพอๆกับพลังงานที่คนใช้สร้างความสำเร็จเลย ดังนั้นนะคะ ถ้าต้องใช้พลังงานอยู่แล้วเนี่ย ทำไมถึงไม่เลือกที่จะใช้พลังงานที่เดินไปสู่ความสำเร็จเลยล่ะคะ หลายคนนะคะก็เป็นมนุษย์ร้อยโครงการ กล่าวคือนะคะ พอเริ่มทำแล้วไม่ได้ผลดังที่คาดไว้นะคะ ก็เริ่มท้อ แล้วคิดว่ามาผิดทางแล้วล่ะ เลยตัดสินใจนะคะ ที่จะเปลี่ยนหาสิ่งใหม่ทำ ลงมือทำไปสักพักก็ท้ออีก เปลี่ยนอีก กลายเป็นมนุษย์ร้อยโครงการเลย ซึ่งตรงกับสำนวนที่ว่าเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อนะคะ นั่นคือไม่ว่าจะการทำงานใดก็ตามนะคะ ล้วนไม่มีความต่อเนื่อง ล้มเลิกก่อนความล้มเหลวเสียอีก จึงทำให้คนประเภทนี้ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ หากโทมัส เอดิสันกลัวความล้มเหลวแล้วนะคะ ทุกวันนี้พวกเราก็คงจะไม่มีหลอดไฟมาให้ใช้นะคะ แล้วรถไฟฟ้าที่ใช้กันตอนนี้ก็เริ่มมาจากรถจักรไอน้ำเมื่อหลายร้อยปีก่อน จะเห็นได้ว่านะคะ สิ่งที่ยิ่งใหญ่มันมักจะเริ่มมาจากการลงมือทำ ทำ ทำ แล้วก็ทำ ทำแล้วก็ประเมินผล แล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆ เราต้องเรียนรู้จากการล้มเหลว ไม่มีใครทำอะไรครั้งแรกแล้วจะออกมาดีที่สุดหรอกค่ะ มันจึงเป็นที่มาของเวอร์ชันที่1 เวอร์ชันที่2 อะไรประมาณนั้นนะคะ กฎธรรมชาตินะคะ ถ้าคุณเนี่ยไม่เปลี่ยนตัวเองในวันนี้นะคะ โลกมันจะเปลี่ยนคุณเองในไม่ช้าก็เร็ว เชื่อสิคะ เพราะโลกมนุษย์เนี่ยมันไม่หยุดหมุนเลย มันจะโคจรไปตามวิถีของมัน นี่เป็นครรลองของธรรมชาติเลยค่ะ เมื่อโลกไม่หยุดหมุน เราก็ต้องไม่หยุดที่จะเดินไปด้วยจริงไหมคะ ค่ะ และสำหรับตอนนี้นะคะ หนิง แอดมินรายการแฮปปี้มีเรื่องเล่านะคะ ก็พร้อมที่จะเล่านิทานเซนแล้วค่ะ และเพื่อนๆนะคะ ก็คงจะพร้อมแล้วเช่นกันใช่ไหมคะ งั้นตอนนี้ไปฟังกันเลยค่ะเรื่องก็มีอยู่ว่า มีอยู่วันหนึ่ง เหล่าบรรดาศิษย์ถามกับอาจารย์เซนว่า ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ ทำอย่างไรเราถึงจะประสบความสำเร็จกันครับ อาจารย์เซนนะคะ ก็ตอบว่า วันนี้พวกเจ้าจะได้เรียนรู้ในสิ่งที่ธรรมดาที่สุด และง่ายที่สุดกัน นั่นก็คือ ให้ทุกๆคนแกว่งมือไปข้างหน้าให้ไกลที่สุด จากนั้นแกว่งกลับไปด้านหลังให้ไกลที่สุด กล่าวจบนะคะ อาจารย์ก็ปฏิบัติให้เหล่าศิษย์ดูเป็นตัวอย่างนะคะ หนึ่งรอบ จากนั้นก็บอกกับทุกคนว่า นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ให้พวกเจ้าทุกๆคนทำเช่นนี้ติดต่อกันวันละ300ครั้งทุกๆวัน พวกเจ้าทำได้หรือไม่ บรรดาศิษย์ทั้งหลายนะคะก็พากันสงสัยจึงเอ่ยถามออกไปว่า พวกเราต้องทำเช่นนี้ไปเพื่ออะไรกันครับอาจารย์ อาจารย์เซนนะคะก็ได้ชี้แจงว่า หากพวกเจ้าสามารถปฏิบัติได้ทุกวัน อีก1 ปีให้หลัง พวกเจ้าจะทราบถึงหนทางที่จะนำไปสู่ความสำเร็จได้ด้วยตนเอง ฟังจบแล้วนะคะเหล่าศิษย์ก็พากันคิดในใจนะคะว่าโถ เรื่องง่ายๆเช่นเนี้ยใครก็ย่อมทำได้ และแล้วนะคะต่างคนต่างก็เริ่มปฏิบัติการนะคะแกว่งมือไปข้างหน้าแกว่งไปข้างหลังนะคะทำตามที่อาจารย์ทำให้ดูเป็นตัวอย่างอย่างนี้นะคะทุกๆวัน นะคะตามที่อาจารย์ชี้แนะนะคะวันหนึ่งก็300ครั้งนะคะแล้วเมื่อเวลาเนี่ยผ่านไป1เดือนอาจารย์เซนนะคะก็กลับมาถามศิษย์อีกนะคะว่าการแกว่งแขนที่ข้าให้พวกเจ้าปฏิบัตินั้นมีใครยังทำต่อเนื่องอยู่บ้าง เหล่าศิษย์เซนนะคะส่วนใหญ่ก็ต่างพากันยกมือนะคะแล้วก็ตอบด้วยความภาคภูมิใจว่าศิษย์ครับศิษย์ครับศิษย์ยังทำอยู่ อาจารย์เซนนะคะได้คำตอบเช่นนี้ก็ผงกศีรษะด้วยความพึงพอใจ พลางนะคะกล่าวชมศิษย์ว่า ดีมาก เมื่อผ่านไปอีก1 เดือนต่อมา อาจารย์เซนก็เอ่ยถามเหล่าศิษย์ขึ้นมาอีกว่า ยังมีกี่คนที่ยังแกว่งแขนต่อเนื่องทุกวันอยู่บ้างล่ะ ครั้งนี้ปรากฏว่านะคะมีศิษย์เซนประมาณครึ่งหนึ่งนะคะที่ยังคงปฏิบัติอยู่ ส่วนที่เหลือกว่าครึ่งต่างก็พากันถอดใจล้มเลิกไปแล้ว แล้วเมื่อเวลาผ่านไปครบกำหนด1 ปีตามที่อาจารย์ได้ตั้งโจทย์ไว้กับศิษย์นะคะอาจารย์เซนจึงได้สอบถามเหล่าศิษย์อีกครั้งหนึ่งว่าการแกว่งแขนอันแสนง่ายดายที่ข้าให้พวกเจ้าทำทุกวันนั้นใครยังทำอยู่ต่อเนื่องบ้าง ในครั้งนี้นะคะก็ปรากฏว่านะคะมีศิษย์เพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะที่ยกมือขึ้นแล้วเอ่ยตอบอาจารย์อย่างภาคภูมิใจนะคะว่า อาจารย์ครับ ข้ายังทำอยู่ครับ อาจารย์เซนนะคะก็เลยกล่าวกับศิษย์ทุกๆคนว่า ข้าเคยบอกพวกเจ้าว่า เมื่อภารกิจสิ้นสุดลงพวกเจ้าก็จะได้รู้ถึงหนทางที่นำไปสู่ความสำเร็จใช่หรือไม่ สิ่งที่ข้าอยากจะบอกพวกเจ้าก็คือ ในโลกนี้สิ่งที่ทำได้ง่ายได้ที่สุด ก็มักจะเป็นสิ่งที่ทำได้ยากเย็นที่สุด และสิ่งที่ยากเย็นที่สุด ก็สามารถจะกระทำได้อย่างง่ายได้เช่นกัน แล้วที่บอกว่ามันง่ายได้ นั่นเพราะขอเพียงเจ้ายอมลงมือทำ ไม่ว่าใครก็สามารถทำได้ แต่ที่บอกว่ามันยากเย็น ก็เพราะผู้ที่สามารถยืนหยัดกระทำอย่างต่อเนื่องยาวนานนั้น กลับมีไม่มาก และแล้วเรื่องนี้ก็จบลงเท่านี้ค่ะ สิ่งที่เราได้จากเรื่องนี้นะคะก็คือความสำเร็จที่จริงแท้มาจากการฝึกฝนยืนหยัดในการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ เคล็ดลับของความสำเร็จนั้นนะคะ ก็คือเมื่อเราตัดสินใจทำอะไรลงไปแล้วนั้น นอกจากเราจะต้องมุ่งมั่นและเชื่อมั่นว่าเราทำได้แล้วนั้น จะต้องยืนหยัดทำมันต่อไปเรื่อยๆ ทำอย่างต่อเนื่องไม่ท้อถอยด้วยนะคะ แล้วไม่ว่าจะเจอปัญหาหรืออุปสรรคใดๆ เราก็ต้องทุ่มเท มั่นคง หยัดยืนไม่ล้มเลิกความตั้งใจไปง่ายๆ จนกว่าจะเกิดผลลัพธ์ด้วยนะคะ แล้วการที่หลายๆคนนะคะ ไม่สามารถก้าวไปสู่ความสำเร็จได้นั้นเนี่ย บางทีเนี่ยอาจไม่ได้เป็นเพราะว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้นนะคะ ยากเกินไป แต่อาจอยู่ที่การขาดความมุ่งมั่น หยัดยืนของตัวเราเองนั่นแหละค่ะ ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามนะคะ เราจะต้อง ตั้งใจทุ่มเทไม่ล้มเลิกจนกว่าจะเกิดผลลัพธ์ค่ะ แล้วช่วงท้ายนี้นะคะ ขอเล่าแถมนะคะ เรื่องของการแกว่งแขนเป็นโบนัสท้ายรายการให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ ในนิทานเนี่ยก็มีกล่าวถึงทั้งทีนะคะ ค่ะ ความเป็นมานะคะของกายบริหารแกว่งแขนนี้นะคะ ก็คือในพุทธศักราช 1070 ซึ่งตรงกับรัชสมัยราชวงศ์เหลียง พระสังฆปรินายกโพธิธรรมชาวอินเดีย หรือชาวจีนเรียกว่าตาหมัวนะคะ หรือถ้าออกเสียงเป็นสำเนียงของคนไทยนะคะ ก็จะ รู้จักท่านนะคะ ในนามของพระโพธิธรรมตักมอนั่นเองค่ะ ท่านตักมอนะคะ ได้เดินทางมายังประเทศจีน แล้วก็ปักหลักเผยแพร่พระพุทธศาสนาที่นั่นเป็นเวลาหลายปีนะคะ ครั้งหนึ่งนะคะ ในระหว่างที่เทศนาแล้วก็ทำสมาธิอยู่นั้นเนี่ย ท่านก็พบว่านะคะ มีพระสงฆ์หลายรูปเลยนะคะ ที่มีสุขภาพอ่อนแอ แล้วบางรูปนะคะ ก็ถึงกับนอนหลับไปด้วยความเมื่อยล้าอ่อนเพลีย ด้วยเพราะว่าต่างคนนะคะก็เน้นถึงความสำคัญในการฝึกจิต แล้วก็เลยละเลยนะคะในเรื่องของความแข็งแกร่งของร่างกายไป พระปรมาจารย์ตักมอนะคะจึงได้เมตตานะคะชี้แนะให้เห็นนะคะว่าร่างกายที่แข็งแรงเท่านั้นนะคะจึงจะยืนหยัดฝึกจิตบำเพ็ญได้สำเร็จ แล้วด้วยเหตุนี้นะคะท่านปรมาจารย์ตักมอนะคะจึงได้คิดค้นท่าบริหารร่างกายสำหรับพระสงฆ์ในตอนเช้าขึ้นเพื่อส่งเสริมสุขภาพแล้วก็บันทึกขึ้นไว้เป็นคัมภีร์3เล่มนะคะซึ่ง3เล่มนั้นนะคะก็ได้แก่อันแรกนะคะก็คือคัมภีร์อี้จินจิงมีชื่อภาษาไทยนะคะว่า คัมภีร์วิชาเปลี่ยนเส้นเอ็น คัมภีร์ที่2นะคะก็คือคัมภีร์สีสุยจิง ซึ่งมีชื่อไทยนะคะว่าคัมภีร์วิชาชำระไขกระดูกให้สะอาด แล้วก็คัมภีร์ที่3นะคะก็คือคัมภีร์ลัวปาหลัวฮั่วโส มีชื่อภาษาไทยนะคะว่าเพลงมวยฝ่ามือ18อรหันต์ ค่ะซึ่งในเรื่องของการแกว่งแขนบำบัดโรคนั้นนะคะก็ได้ถูกบันทึกอยู่ในคัมภีร์อี้จินจิงนะคะก็คือคัมภีร์เล่มแรกนะคะที่มีชื่อว่าวิชาเปลี่ยนเส้นเอ็นนั่นเองนะคะ ค่ะแล้วคำว่าเปลี่ยนเส้นเอ็นอันนี้นะคะก็ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นการผ่าตัดเปลี่ยนเอาเส้นเอ็นออกมาหรือมีการดึงเส้นออกมาอะไรแบบตามความหมายของการแพทย์ปัจจุบันนะคะแต่เป็นการปรับเปลี่ยนแก้ไขสภาพของเส้นเอ็นด้วยการออกกำลังกายนั่นเองค่ะ และออกกำลังกายยังไงก็คือออกกำลังกายด้วยวิธีการแกว่งแขนซึ่งจะส่งผลให้เลือดลมภายในโคจรไหลเวียนได้สะดวกแล้วก็เป็นปกติไม่ติดขัดค่ะ ต่อมานะคะคัมภีร์เปลี่ยนเส้นเอ็นอันนี้นะคะได้ถูกเรียกชื่อเสียใหม่นะคะว่ากายบริหารแกว่งแขนบำบัดโรคนะคะเพื่อให้คนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะจะได้ไม่เข้าใจผิดนะคะว่าเหมือนแบบเป็นการผ่าตัดเปลี่ยนเส้นเอ็นอะไรประมาณนั้นนะคะก็ตำราโบราณอันนี้นะคะจึงเป็นหนังสือวิชาที่เก่าแก่นะคะมีอายุถึง 1,400 ปีแล้วนะคะซึ่งก็นับได้ว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชนชาติจีนกันเลยนะคะซึ่งก็ ถือว่าประเมินค่าไม่ได้อีกหนึ่งชิ้นทีเดียวเชียวค่ะ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามฟังจนจบท้ายรายการค่ะ หากคุณชอบคลิปนี้ของเรานะคะ และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้ทีมงานแฮปปี้มีเรื่องเล่าทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดแชร์ชวนเพื่อนๆเข้ามาดูกันด้วยค่ะ ติดตามเรื่องเล่าดีๆ ส่งสุขจากเราได้ใหม่นะคะ โอกาสหน้า สำหรับวันนี้นะคะ หนิงต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย